ค่ะ ความคิดของมนุษย์เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มีทั้งสุขทั้งทุกข์เข้ามาสลับกันตลอดเวลา แต่สิ่งที่น่าเสียดาย ถ้าคนเรามักจะมองแต่สิ่งที่ไม่ดีมากกว่าสิ่งที่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อเรามองโลกในแง่ลบ ความคิดเหล่านั้นจะดึงแต่สิ่งที่ลบเข้ามาสู่ที่ตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นความเครียดนะคะ ความท้อแท้ จนก่อให้เกิดความซึมเศร้า ตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเรามองโลกในแง่ดี ก็จะช่วยดึงดูดสิ่งที่ดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตเรา จะทำให้ร่างกายของเรามีความสุข ทั้งจิตใจและร่างกายค่ะ สิ่งที่น่ายินดีนะคะ ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเราได้ เราสามารถฝึกมองโลกในแง่ดี แทนที่จะจมอยู่กับมุมมองที่เป็นลบ เราสามารถมองเห็นวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ สามารถปรับเปลี่ยนปัญหาให้เป็นแรงผลักดันในการที่จะพัฒนาตนเอง ดังนั้นเรามาร่วมกันเปลี่ยนมุมมองความคิด เพื่อให้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจเราดียิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะให้นักศึกษานะคะ ชมคลิปวิดีโอเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจว่าเราจะสามารถมองโลกในแง่ดี และปรับมุมมองแนวคิดเราได้อย่างไรนะคะ
เอาจริงๆคือวัยสามสิบมันเป็นวัยที่มันคาบเกี่ยวจริงๆระหว่างแบบเป็นวัยรุ่นมาเป็นวัยแบบคนโตขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะขึ้น พอเราเป็นคนพิการอะสิ่งที่พี่กังวลมากที่สุดคือการที่ยังไม่รู้ว่าอนาคตตัวเองจะเป็นยังไงณช่วงเวลานี้คือเรามีสิ่งที่เราโฟกัสกับปัจจุบันเรามองอนาคตไว้ก็จริงแต่ว่าพอเราพิการอะมันกลายเป็นว่าแบบเราจะต้องฝ่าฟันมันมากกว่าคนปกติอีกหลายเท่าอะยิ่งเป็นเรื่องของจิตใจถ้าเราคิดว่าเราไม่มีคนที่ไปปลายทางกับเราแล้วอะ แล้วมันจะยังไงหรอ เมื่อก่อนพี่เป็นคน active มากแบบเสพติดการออกกำลังกายขั้นสุดคือแบบว่าไปฟิตเนสทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบว่าสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็สอนออกกำลังกายหาเงินได้จากสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ตอนที่พี่ประสบอุบัติเหตุก็คืออายุ ยี่สิบเก้า ค่ะวันนั้นนะคือหญิงจะไปกางเต็นท์ที่น่านเดินทางตอนคืนจะได้ไปถึงตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยประหยัดเวลามารู้ตัวอีกทีก็คือเราอะโดนปลุกแล้วก็บอกว่ารถชนอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็คือหลับก็รู้อีกทีก็คือแบบโรงพยาบาลเขาให้เราเซ็นเอกสารให้เราผ่าตัดตอนนั้นก็คิดว่าแบบผ่าอะไรวะเขาบอกว่าต้องเซ็นเราก็เลยอ่ะต้องเซ็นคือตอนนั้นก็คือแบบมีเลือดออกในช่องท้องเพราะว่าแบบม้ามกับตับแบบว่าฉีกอะไรเงี้ยแล้วก็ปอดก็รั่วด้วยทั้งสองข้างแล้วก็หลังหักก็คือแบบหนักเอาเรื่องเลยค่ะตอนนั้น เราสงสัยในตัวเองว่าเอ้ยทำไมเราถึงขาขยับไม่ได้อะไรเงี้ยพอหมอมาเยี่ยมพี่ก็ถามว่าเออหมอคะแบบ ไขสันหลังหนูมันบาดเจ็บประมาณไหนหนูจะได้ประเมินตัวเองได้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิต มันเหมือนกับว่ามีคนมา confirm แล้วว่าเราจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตความรู้สึกตอนนั้นมันคือแบบโลกถล่มอะบางทีพ่อมาคุยด้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าแบบเออถึงเดินไม่ได้มันก็ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวเราก็นั่งวีลแชร์ไปเที่ยวกันได้อะไรเงี้ย ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าการที่เรามีชีวิตต่อไปแล้วเราต้องเป็นคนพิการนั่งวีลแชร์แบบไม่โลกสวยเลยนะคิดว่าถ้าวันนั้นเราไปเลยอะหลายๆคนอาจจะไม่ต้องลำบากพ่อแม่ไม่ต้องมาดูแลเราเราอาจจะเป็นภาระเขาไปตลอดชีวิตหรือเปล่ามันเป็นความคิดที่เราคิดไปเองอะซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าถามคนที่เป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นคนที่เป็นแฟนเรานะเขาก็จะคิดว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพไหนอะขอแค่เรายังมีชีวิตอยู่อะเขามีความสุขแล้วอะ ความพิการมันทำให้เรามีความคิดลบๆได้ตลอดเลยเวลาแบบเวลาเราดิ่งหรือว่าดาวอะไรเงี้ยมันก็จะมีความคิดแง่แง่ลบที่เข้ามาในสมองอะไรเงี้ย แต่พอแบบเออเรามาคิดในอีกมุมนึงว่าแบบเฮ้ยเราอุตส่าห์ได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งนึงเหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่อ่ะเราจะแบบไม่ทำอะไรเพื่อใครเลยหรออะไรเงี้ย ตอนนี้พี่ทำโซเชียลเป็นแบบ influ นะคะรับงานรีวิวทั่วไปเลยพี่ก็มองว่าพี่อยากจะทำอะไรเพื่อสังคมบ้างหรือว่าอาจจะเป็นแค่แรงบันดาลใจเล็กๆคนที่เพิ่งพิการใหม่ๆที่เขาอาจจะยังสับสนในชีวิตหรือว่ามองอนาคตตัวเองไม่ออกว่าตัวเองจะใช้ชีวิตได้ยังไงแล้วเขามาเห็นพี่แล้วเขาเกิดแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยพี่คนนี้เขายังไปแคมป์ได้เลยเขายังไปนู่นไปนี่ได้เลยวัยเนี้ยมันเป็นวัยที่เรายังมีแรงที่จะไปเที่ยวอยู่อ่ะจริงๆอ่ะไปข้างนอกมันไม่ support หรอกคนนั่ง wheelchair นะถ้าอยาก support อยู่บ้านถ้าเราคิดว่าเรากลัวว่าเราออกไปข้างนอกแล้วเราจะลำบากเท่ากับว่าเราไม่ต้องไปไหนเลยอ่ะโอเคอยู่บ้านสบายใช่ปะไปแคมป์โอ้โหทั้งร้อนเข็นก็ยากทั้งทรายทั้งหินทั้งดินทั้งหญ้าอะไรอย่างเงี้ยการแบบใช้ชีวิตข้างนอกมันมันลำบากจริงลำบากมากแต่สุดท้ายแล้วว่าเราก็ไปได้แค่อาจจะต้องปรับ mindset ของตัวเองก่อน พอเราพิการอะเสียแน่ๆเลยคือความเป็นตัวตนของเราก่อนที่เราจะพิการจากที่เราแบบทำอะไรได้นู่นนี่นั่นสุขภาพดีแล้ว healthy ออกกำลังกายกลายเป็นว่าพอนั่งวีลแชร์แล้วอะเราต้องแลกกับอะไรหลายๆอย่างแบบ detail มันเยอะมากถ้าเกิดว่าจะพูดถึงเรื่องในแง่ลบอะมันดราม่าได้ง่ายๆเลยสำหรับคนพิการถ้าเรามองอะไรที่มันลบมันก็จะลบอะแต่ว่าถ้าเราคิด บวกคิดในแง่ดีอะมันก็จะมีมุมมองดีๆให้เราเห็นเสมอแหละ สิ่งที่เราได้มันก็คือชีวิตนั่นแหละที่พี่ได้มาใช้ชีวิตต่ออาจจะมีภารกิจอะไรหรือเปล่าที่เราจะต้องทำในอนาคตอย่างน้อยก็คืออาจจะอยากจะดูแลพ่อกับแม่ให้ได้อะไรเงี้ยในวัยที่แบบสามสิบที่พี่ควรจะทำได้แล้วอะไรเงี้ยพี่ว่าพี่ได้ใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งที่ใครหลายๆคนไม่เคยได้ใช้อ่ะอ่ะจริงๆเราก็ไม่ได้อยากใช้หรอกเว้ยแต่ว่ามันมันก็เป็นอะไรอีกอีกแบบแนวหนึ่งที่เราได้ใช้ชีวิตทั้ง part คนปกติแล้วก็คนพิการอ่ะเออจะมีใครสักกี่คนบนโลกที่ได้ใช้
ในสถานการณ์เดียวกัน แต่ถ้าคนเราอ่ะมองเห็นแตกต่างกัน บางคนอาจจะมองในแง่บวก บางคนอาจจะเห็นในแง่ลบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะขึ้นอยู่กับมุมมองและประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของเรา จะเห็นได้ว่าปัญหาและอุปสรรคที่เกิดจากความแตกต่างในการรับรู้ คนเรามักจะยึดติดกับความคิดของตนเอง จงลืมพิจารณาถึงความเป็นจริงและเหตุผลที่แท้จริง เมื่อเป็นเช่นนี้นะคะ เราจะรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง และหมดกำลังใจ ทำให้ขาดพลังในการเผชิญกับความท้าทายในชีวิต แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามองโลกในแง่ดี ก็จะช่วยให้เรามีพลังชีวิต สามารถเผชิญกับปัญหาต่างๆได้อย่างแท้จริง และในการมองโอกาสในทุกสถานการณ์ ตรงกันข้าม ถ้าเรามองโลกในแง่ร้าย ก็จะทำให้เราเห็นแต่ปัญหาในทุกโอกาส ดังนั้นนะคะ การเลือกมุมมองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ หากเราเลือกมุมมองในแง่ดี เราก็จะมีพลัง มีความสุข และสามารถก้าวข้ามทุกปัญหาได้